เต็มคาราเบลฮาทั้งวัดแม่อุ้มลูกชายเมาสาหัสขึ้นรถชาวเน็ตยกย่อง แม่ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี เต็มคาราเบล ฮาทั้งวัดแม่อุ้มลูกชายเมาสาหัสขึ้นรถชาวเน็ตมอบตำแหน่งแม่ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเมื่อวันที่ 26 ตุลา 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสมาชิก TikTok ได้โพสต์คลิปในงานบวชแห่งหนึ่งซึ่งปรากฏภาพแม่อุ้มลูกชายที่เมาไม่ได้สติกลับขึ้นไปนอนในรถพร้อมกับกองเชียร์ที่เดินตามอยู่ข้างๆโดยในคลิปแม่อุ้มลูกชายเดินกึ่งวิ่งออกจากรั้วโบสถ์หลังลูกชายคนโปรดสายดื่มยกซดจนเมาโคม่าไม่ได้สติจากนั้นได้อุ้มพาไปส่งที่รถเก๋งก่อนเปิดประตูให้เข้าไปนอนทำเอาบรรยากาศรอบข้างมีแต่เสียงหัวเราะคึกคืน หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากและยังทึ่งกับผู้เป็นแม่ที่สามารถแบกลูกชายได้ทั้งที่ตัวเล็กฝ่าลูกแถมยังยกให้เป็นแม่ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี ขณะเดียวกันก็ยังมีคนมาแซวว่าอุ้มตั้งแต่เล็กยันโตนะครับก็เป็นภาพนะครับที่น่ารักนะครับอมปนยิ้มนะครับสำหรับแม่ลูกนะครับซึ่งแม่แน่นอนครับลูกชายก็อายุเยอะแล้วนะครับตัวเบ้อเร่อเลยครับนะครับอุ้มลูกชายแม่ก็ตัวนิดเดียวนะครับอุ้มลูกที่เมาไม่ได้สตินะครับไปนอนในรถนะครับต้องยอมรับให้เป็นแม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีจริงๆเป็นภาพที่ทุกคนเห็นแล้วก็อมยิ้มเป็นภาพที่ทุกคนเห็นแล้วก็มีความสุขนะครับมีข่าวอะไรอัปเดตมีข่าวอะไรคืบหน้าหรือมีข่าวอะไรต่างๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับ